รู้จักคำว่าอิเคเมนไหมคะ
เออรู้จักครับแปลว่า
เราชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อฟอสครับผม
เหนือครับ
ชื่อภูมิครับ
กันครับผม
ชื่อไอซ์ครับผม
ถ้าได้ยินคำว่าอิเคเมนคิดว่ามันคืออะไรความหมายว่าอะไรคะ
เอ่อ
เออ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 เฮ้ยชอบมุกนี้เอาเลยเครียดต่อไป
อะไรสักอย่างของภาษาญี่ปุ่นไหมครับ
คำสักคำหนึ่งที่เป็นภาษาญี่ปุ่น
สถานีรถไฟญี่ปุ่นครับ
สถานีรถไฟญี่ปุ่น
ผมว่ารองเท้าก็ได้รองเท้า
ทำไมถึงเป็นรองเท้าวะ
อีเคเมนเนี่ย
เอออิเคเมนก็รองเท้าไปเลย
ใช่
อิเคเมนเหมือนแบบ
เออ
ความเจริญรุ่งเรืองครับ
โอ้โห
โอ้โห แสงอาทิตย์ยามเช้า
โอ้โหแสงสียามเช้าอะไรอีกอะไรอีกอะไร
ความก้าวหน้าครับ vision แบบไกลๆก้าวไกลเลย
คำตอบนี้คือไม่ถูกต้องนะคะ
อ้าวอ้าวอ้าว
รู้จักคำว่าอิเคเมนไหมคะ
เออรู้จักครับแปลว่าผู้ชายหน้าตาดีหรือเปล่าครับ
เฮ้ย แก ใครเฉลยน้องเขาทีมงานเฉลยหรือเปล่า มันสื่อถึงความเป็นญี่ปุ่น เฮ้ยมันเหมือนญี่ปุ่นจังเลยพี่ เอ้ย มันคือสถานีรถไฟอีสานที่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ใช่ไหมถูกต้องค่ะ ง่ายแบบนี้รับไปเลยค่ะกับอิเคเมนเซรั่มนะคะ ให้น้องเอาไปเสริมความหล่อหล่อแล้วหล่ออีกขึ้นไปอีกนะคะ ด้วยอิเคเมนเซรั่มนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก